สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วอลเลย์บอลชายพ่ายกัมพูชา ชวดเข้าชิงศึกซีเกมส์ 2023 วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยลงสนามรอบรองชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ครั้งที่ 32 พ่ายทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพ 2-3 เซต ส่งผลให้ตบหนุ่มไทยพลาดเข้าชิงชนะเลิศศึกวอลเลย์บอลในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 หรือซีเกมส์ 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม 66 โดยการแข่งขันรอบรองชนะเลิศประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 66 ระหว่างวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพที่สนามอินดอร์ฮอลล์เนชั่นแนลคอมเพล็กซ์ ก่อนพบกันคู่นี้ทีมชาติไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B ผลงานชนะ 3 นัดรวด ชนะมาเลเซีย 3-0 เซต 25-20 25-17 และ 25-20 ชนะเวียดนาม 3-1 เซต 23-25 25-17 25-23 25-23 และชนะเมียนมา 25-13 25-18 25-21 และ 25-17 เก็บ 3 คะแนนเต็มเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพผลงานกลุ่ม B ชนะ 2 แพ้ 1 คือชนะสิงคโปร์ 3-0 เซต 25-14 25-19 25-20 ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต 25-18 25-18 25-17 แพ้อินโดนีเซีย 3-0 เซต 18-25 21-25 และ 16-25 เก็บ 6 คะแนนเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม สำหรับรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยประกอบด้วย อนุโตน พรหมจันทร์ กฤษดา นินสวัย ภานุเดช นินดี ชนุช คงเรือง สราญจิต เจริญสุข โดยมีลิเบโร่คือ ธนพัฒน์ เจริญสุข โดยผลจบลงเป็นวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติกัมพูชา 2-3 เซต 25-18 25-17 21-25 16-25 และ 10-15 สำหรับทีมชาติไทยจะเข้าไปชิงชนะเลิศอันดับ 3 ศึกวอลเลย์บอลในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 พบกับทีมชาติเวียดนามในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ